สวัสดีกลางท่งกลางทาครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิออกมาเบิ่งงัวพี่น้องนะครับ งัวจ่าอ๋องเพิ่นว่าเพิ่นอยากขาย งัวถืกกะสิขายว่าซั่น ว่าถืกส่ำใดมาเบิ่งนำกันพี่น้อง ไสล่ะ พู้น พู้น ไล่มาพี้ ไล่มาพี้ พู้นอยู่ท่งพู้น เพิ่นว่าอยากขายงัว มาถ่ายคลิปให้แหน่ เทื่อมีพี่น้องนะครับ อยากได้งัวไปเลี้ยงว่าซั่น เป็นงัวแม่นะครับ งัวแม่กำลังสิเป็นสาวนะครับ โตส่ำใดบุนี่ เพิ่นกำลังไล่มาพู้นพี่น้องพู้น มา ก่อนสิกลับไปสำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินสารคามโกสุม มื้อนี้ยังอยู่เขมราฐอุบลนะครับ อยู่อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลนะครับ พู้นเจ้าของงัวเพิ่นไล่มาแล้วนะครับ งัวนี่อยู่จังหวัดอุบลเด้อพี่น้องเด้อ อำเภอเขมราฐนะครับ คันผู้ใดอยากได้ จั่งโทรมาหาอาจารย์หลอยก็ได้ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับ เลื่อนเบิ่งเด้อ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป สิลงเบอร์โทรไว้นะครับ แล้วเบิ่งตัวงัวนำกันครับพี่น้อง เพิ่นกำลังไล่มานะครับ ถ่ายคลิปงัวแล้วจั่งสิกลับสารคาม จั่งโทรหากันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้ไปเลี้ยงนะครับ มาเบิ่งนำกัน พุ้นพี่น้อง พุ้นไล่มาแล้วพุ้น ขี่มอไซค์ไล่มาแล้ว เจ้าของเพิ่น มา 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 กินน้ำอยู่พี้ มา มา มาเบิ่งดูตัวใดนะครับ กูจุ่มนั่นล่ะพี่น้อง จุ่มนั่นล่ะ จุ่มนั่นล่ะ เพิ่นสิไล่มากินน้ำทั้งพี้ล่ะพี่น้อง ขี่มอไซค์ไปลัดเอาไกลเติบเด้ พุ้นน่ะ บักไกลๆ พุ้น ไถเนี่ยก็มีแล้วนะครับ ไถนาหุดแล้วก็มี ซุมบ่ทันไถก็มีไปทางพี้นะครับ ไล่มา ไล่มา โอ้ งัวแต่ละตัวบ่มีหญ้าสิเล็มเลย งัวข่อยออกเมือนาก็บ่เห็นดอกพี่น้องเอ๋ย <laughs> งัวขาน้อยนี่เมือนาก็บ่เห็น เพราะว่าถ้าพ่อเราไปเลี้ยงทางอื่น บ่ได้เห็นงัวเจ้าของ มาเบิ่งงัวผู้อื่น แต่ว่างัวตัวนี้เพิ่นจะขายเนี่ย จารย์อ๋องนะครับ เพิ่นไล่มาแล้วพุ้น ไปเบิ่งดู งัวกำลังสิเป็นสาวเพิ่นว่านะครับ เดี๋ยวจั่งถามเบิ่งรายละเอียด แต่ว่าหนองน้ำอยู่พี้พี่น้อง พี้หนองน้ำ สิไล่มากินน้ำพี้ละ แห้งแล้งหลายปีนี่ ฝนก็บ่มีพี่น้องเอ้ย มื้อนั้นบักเห็บตกกับฝนก็ตกพอหน่อยนึงนะครับ แห้งแล้งหลาย แต่เขาเจ้าก็ไถนาหุดเลยล่ะ บางทีล่ะบรรยากาศ แต่เก่าอยู่นี่เป็นห้วยเป็นฮ่องนะพี่น้องนี่ ตอนนี้บ่มีฮอดน้ำ แต่ว่าก็ไคแน่มีหนองหนึ่งอยู่นี่ พอได้ให้งัวกินนี่ เนี่ย หนองนี่ได้กินเบิดท่งเบิดทาอยู่ ไล่งัวมากินน้ำอยู่นี่ แต่จักสิอยู่ดนปานใดล่ะหนองนี่ก็ดี บ่ได้หยังนะ แพงไว้ให้งัวกินนะครับ เจ้าของนาเพิ่นก็บ่อยากให้สูบหนอง ว่าสิสูบหาปลา บ่ต้องสูบ เอาไว้ให้งัวกินว่าซั่น บางทีปลามีอยู่เด้ บ่อนจุ้มจิ้มจุ้มจิ้มอยู่นี่ ไผอยากได้เอาแหมาหว่านเอา แต่ว่าบ่ให้สูบหนอง มันสิบ่มีน้ำให้งัว เปีย งัวผู้ใดบ่นอนอยู่นำหมู่นี่ มากินน้ำมากินน้ำมามามา ไล่ลัดป่ามาแล้วโอ้ลัดทุ่งมาแล้ว โอ้ยผักติ้วก็จนบ่เป็นยอดต้นผักติ้วนะครับนี่ ต้นผักติ้ว เนี่ยเห็นบ่แห้งแล้วตัวนี้ก็ดี แต่กี้มันบ่แล้งปานนี้ตั้งแต่สมัยจารย์หลอยเป็นเด็กน้อยมาหาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแต่กี้ บ่แล้งปานนี้เด้ซุมื้อนี้คือแล้งคักแต่บุ เนี่ยกกบกกกนี่ก็ยังเป็น อนุสรณ์อยู่แต่กี้นี่มา หาเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย นะครับกกบกกกอีหุ่มพูนกกสะแบง นะครับดอกสะแบง สมัยแต่กี้นะครับมาหาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนำหมู่นี่แล้วตั้งแต่ไปข้าวเป็นเด็กน้อย ซุมื้อมันก็เปลี่ยนเบิดล่ะพี่น้องเอ้ยแค่อยู่มีน้ำหนองเดียวนี่ละ แต่กี้หนองใหญ่กว่านี้เด้อพี่น้อง <laughs> หนองใหญ่กว่านี้แต่ข้าวเป็น เด็กน้อย มามาเว้าถาซ้ำงัวเพิ่นมา มันได้เวลากินน้ำแล้ว มาแล้วมาแล้ว เป่งเสียงเป่งเสียงมาเลยตัวเนี่ย สุบ่หิวน้ำหิวในบ่คือให้ไล่ยากแท้ โอ้ทางผุนก็มีบ่ ตัวไหนล่ะนี่บ่ย่างออกนานี่บ่ โอ้นี่เลยมาแล้วพี่น้องมาแล้ว นี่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 กำลังสิเป็นสาว นี่นี่นี่มาแล้วครับพี่น้องตัวนี้แหละครับนี่ลงไปแล้วนี่ นี่ครับนี่หุ่นห้างเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเบิ่งเอาเด้อนี่ นี่ล่ะกำลังกินน้ำอยู่ข้างนี่ นั่น ตัวนี้แม่ตัวใดแม่เพิ่น ตัวใดแม่เพิ่นตัวนี่บ่แม่มัน
แม่น
โอ้แม่นกับหุ่นดีอยู่ตัวนี้
แม่
นี่นี่พี่น้องนี่
กำลัง ม่านใกล้สิออกแล้ว
ปาดพุ่นน่ะ ยังบ่ทันได้เซานมอยู่ตัวนั้น <laughs> ยังถกไวๆอยู่ โอ้ย
ปีแล้วเด้อเด้อ
อย่ามาสูบหนองเด้อไว้ให้งัวกินซั่นดอก ผู้ใดอยากได้ปลาก็มาหว่านแหเอามันบ่อนดีอยู่เด้นั่นเห็นบ่นั่นปลาหยังบุนี่
ปลาดุก
ปลาดุกเนาะ หว่านแหเอาอย่ามาสูบหนอง
บ่ได้มีน้ำให้งัว
พอได้มีน้ำให้งัวบางทีล่ะปีนท้องว่าบับอยู่มันฮ้อนหลาย มันบ่มีอากาศหายใจมันฮ้อนแฮง ปาดพุ่นน่ะกินน้ำ นั่นเนาะตัวที่สองนี่เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยว แต่ว่างัวถือกหลายยังว่าพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดจังไดแต่คันบ่ขายก็บ่มีเงินใช้ นี่
งัวน้องหนึ่งแม่เพิ่นบ้านอีกแล้วนี่ตัวที่สองนึงในท้องน้องมัน
เต้ โอ้อันแม่มันนี่ม่านแล้ว
แม่น
บอกง่ายๆคือว่าตัวนี้เป็นเอื้อยเนาะ
แม่น
น้องหนึงไป
แม่น
แต่ว่าบ่ทันได้สนเข้าดอกอยากเมาแล้วล่ะตัวแม่
น้องที่สองอยู่ในท้อง
น้องที่สอง
แม่น
น้องหนึงนี่ออกแล้วใส่ละลูก ตัวน้องหนึง
ออกเพิ่นรู้
โอ้รู้ลูกตัวนั้น
7 เดือน
แต่ว่าตัวนี้นั่น ตัวนี้นะน้องที่สอง
แม่นอยู่ในท้อง
อันนี้ตัวนี้ล่ะพี่น้องนี่ขึ้นมาดูลูกขึ้นมาเบิ่งดู ซื้อหยังนี่
อีวิ
วีวีวี อีวีบ่ซื้อเพิ่นนี่ได้ขึ้นมาแล้วพี่น้องนี่ นี่
นี่
สูงกัดเกือบซ้ำแม่แล้วเด้
แม่น
เนาะบางทียืนเฮี้ยงกันนี่
120
เฮี้ยงกันกับตัวดำ120บวกอยู่ดอกมาลูกมาหาจับนะ หาหูอยู่ตัวนี้
เออ
มาให้บายนะ
อย่าบ่สนเข้าเพิ่นใส่เมาไว้ซื่อ
เออ บีวีวีวีนี่ครับ งัวกำลังสิเป็นแม่สาวงัวน้องน้องหนึ่งน้องสอง
มันแล่น
น้องสองในท้อง
แม่นน้องสองในท้อง
เป็นจังไหนพี่น้องว่า
เขาเพิ่นบ่ปรุงเขาน่านปรุง
โอ้ยงัวรุ่นนี่บ่โปงง่ายเด้ นั่นเห็นบ่ตัวเหมาะอยู่นั่น เขานั่นโปงนี่ล่ะมันดีมันจังสิเป็นงัวอัน งัวพี่ คันเขาโปงไว้มันสิเป็นงัวหยังของเจ้า
นั่นดิปรุงเร็วขนาดเขาก็ได้จักเดือน
เออน้องมันนั่นลูกคนละตัวเนาะคนละแม่เนาะ
เออพุดจอยๆนี่
บีวี นี่ครับพี่น้องขึ้นไปแล้วครับในบีวี เอา เทื่อพี่น้องอยากได้ไปเลี้ยงเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อสู้มือนี่งัวถือก
ผมมีตำหนิแดงเครื่องดำ
แดงเครื่องดำสำหรับผู้มักเล่น
โบด
ติดโบสพร้อม
แม่น
หูติดโบส นะครับ
ครบเครื่อง
สะดือ
ขา
ยอนตาสะ นะครับ บีวีซื้อเพิ่นหูติดโบส แดงเครื่องดำสำหรับผู้มักเล่นสีแดง นะครับแดงเครื่องดำสะดือยอนบักเหย้า หูติดโบส ห้องไว้13,500แผลเดียว เอารถมาใส่เอารถบ่มีรถส่ง นะครับ13,500ขนาดรถมาอากาศ มาใส่เอาเลยพี่น้องแผลเดียวเลยเพิ่นห้องไว้เด้อ13,500กะ เลี้ยงมานี่ปีกว่าๆแล้วเนาะหัวตัวนี้เนาะสิเข้าสอง
ที่เข้า2 ปีแล้ว
ปีแล้วหัวตัวนี้
ไป
ไปแล้ว นะครับ บีวีบีวี ไปแล้วพี่น้องนั่นละ ตัวนี้ละเด้อ เอาโทรมาเบอร์โทรอยู่ใต้คลิป นะครับหรืออยากได้ตัวอื่นมาเบิ่งน้ำก็ได้ บ่ว่ากันคันราคาดีก็เสียบอันนี้แต่ว่าอยากขายออกจากตัวพอได้หาเงินลงหน้า
แม่น
ซื้อปุ๋ยซื้อหยังลงหน้า จะได้13,500แพ้เดียว คันแม่นต่ออากาศสิได้จะหลอก200-300นี่ล่ะ <laughs> แน่ตัวนี้ท่านกินน้ำน้ำมูอยู่ มาเบิ่งเอาพี่น้องงัวเพิ่นมีจักตัวก่อนจ้า
งัว7 ตัว
งัว7ตัวแต่ว่าอยากขายตัวหนึง แต่ว่าขันมาเบิ่งฮอดคอกอยากได้ตัวใดก็เพิ่มเติมเอาเนาะ
แม่น
7ตัวทั้งเบิดมาคุยกันเบิ่ง
ตัว
นะครับอาจสิแพ็คคู่ไปราคา
แม่นมีคู่แม่ลูกก็มีส่วนมากมีแต่คู่แม่ลูกล่ะ
กั จังอีถูอีไถไป
แม่น
มาคุยกับเพิ่นเลยเนาะเดี๋ยวเพิ่นโทรหาข่อยจะได้ประสานงาน
ครับผม
เนาะคันพี่น้องโทรมาเด้ดิ
โอเค
จังไดจังว่ากันโอเคครับพี่น้องครับคลิปนี้เอาซ้ำนี่แหละครับขอบคุณหลายๆไปก่อนเด้อบีวีอันนี้ซื้อยังนี่ โอ้ยคือแกงมันรุ่นนี่
นี่บ่ท่านมีชื่อบ่ท่านตั้งชื่อให้เพิ่น
ท่านมีซื้อเลย ปีหนึ่งไปนี่
แม่น ปีแล้วเพิ่นเกิดเดือนธันวา
โต โอ้ใกล้สิครบ
ปีกายนะ
ใกล้สิครบปี
บ่มันธันวานี่เด้
แต่ว่าบีวีนี่สิ2 ปีแล้ว
แม่น
ห่วยบอกง่ายๆซะนั่นลงหน้านี่ก็สนเข้าได้ก็สิพอสมเลยตัวสั่น
แม่นแม่น
ใกล้สิได้สมแล้ว
เพิ่นออกช่วงนี่ละ
เอาโอเคพี่น้องเด้อ
เดือน 6 เดือน 7นี่
โทรมาโทรมากันสนใจ 13,500 นะครับ มาเอารถมาใส่เองเพราะว่าบ่มีรถไปส่งนะครับเอารถมาใส่เลย หรืออยากได้ตัวอื่นเพิ่มเติมก็จังทักมาจังมาหาเบิ่งอยู่คอกรถพี่น้องครับโอเคครับ ขอบคุณครับ